สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเกกันดั้มเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม CHOAS COMBAT เช่นเดิมนะครับแหมก็ขออภัยนะที่หายไป สองถึงสาม วันเลยนะครับ ก็อย่างที่ บอกในคลิปก่อนนะครับว่าเป็นทอนซิลอักเสบนะครับ พูดมากไม่ค่อยได้มันเจ็บคอคือน้ำลายก็เจ็บเจ็บแต่ตอนนี้ก็ แทบจะเรียกได้ว่า หายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เกือบนะ แต่เหลือนิดหน่อยยังแบบไอไอคันคออยู่บ้างนิดหน่อยก็ช่างมันไม่ว่าแล้วกัน ก็ มีตัวกิจกรรมใหม่เกี่ยวกับตัวนี้เนาะตาความ ตาความหวังนะครับอ่าก็รับก่อนแล้วกันเนาะ ในตัวคะแนน เอ เอฟ เค หลักๆก็ตัวตานี้ก็เหมือนกับกิจกรรมก่อนๆเนาะอ่านะครับ ก็หาได้จากตัว อ่าตัวคะแนน เอ เอฟ เค แล้วก็ต่อสู้ด่วนรู้สึกน่าจะมีนะจะไม่ผิดว่าเป็นของตัว อ่านี่นะก็มีเหมือนกันหาได้ ก็อีเวนต์น่าจะเพิ่งมาวันนี้เลยใช่ปะวะ ไม่วันนี้ก็เมื่อคืนนะถ้าจะมีขอไปแล้วกันเฮ้ยเกินขีดจำกัดเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ วี พี อะไรอย่างเงี้ยนะ น้อยใจไป ก็เนี่ยครับ นางฟ้าโฮรี่นะครับกิจกรรมตัว ปุ๋ยตัวหนึ่งนะไม่ได้มีอะไรมากมาย แน่นอนปุ๋ยก็ดีแต่ก็เอามานิเวศมาก่อน เทพมาสำคัญชะไหนอ่าสม เอ้ยผมรู้มันเนี่ยมันก็เลยจะหวังได้ยากนะหวังพึ่งตัวระดับแกนกลางใน เชิญพิติไอ้นี่เชิญมณีเวท หวังได้ยากมาก ถ้าดูตามเอ้ยไม่ใช่ต้องดูตามนี้ดิ นี่ตรงนี้เนาะ ยู พี ก็จะมี เบลมาโดกะ อ่ากิลกาเมส ของสำหรับเทพ พมานก็จะเป็นโงกุลกูเอ้าเทียนหรือว่าไอ้ โอเวอร์ลอดอ่ะใช่ไหมในอันนี้เรียกโอเวอร์ลอดเนาะแล้วก็ เซชโชมารูพี่อินุเวชาเอ้ยเซชโชมารูใช่ปะวะ เออน่าจะใช่มั้งลืมแล้วแล้วเราสามตัวนี้แหละอืม ใช่ปะวะเซชโชมารู เออใช่ก็สามตัวนะเทพสามมาสามช่างมันแล้วกันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ อ่า วันนี้เท่าไหร่วันนี้ก็ขออภัยแล้วกันผมค่อนข้างที่จะให้พูดกันตามตรงนะสำหรับเกมเนี้ยคือใจก็ไม่ได้อยากจะลงถี่ถ้ามันไม่มีความจำเป็นนะครับคือ ถ้ามันไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมาใหม่เนาะแต่ทีนี้ถ้าไม่ลงเลย มันก็รู้สึกแปลกๆเดี๋ยวว่าจะมาตีโดโจแล้วกันเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กดที่นี่เลย ตัว ที่ตัวรีเฟซฝึกฝนก็แทบหมดแล้วนะครับรีกับตัวกิจกรรมก่อนนะที่เกี่ยวกับ ให้ยิ่งรีตัวฝึกฝนก็ยิ่งได้ของรางวัลเยอะแล้วก็ได้ตัวกิจกรรมที่โอ้ ต้องรีเท่านั้นนะ ก็ถ้าเราไม่ได้รีบร้อนอะไรเนี่ยสองชั่วโมงเนี่ยก็ได้มันรีเวทเนาะแต่ว่า ในสิบสองชั่วโมงก็ได้เพชรคืนจากไอตัวศึกมหากาพย์เพชรร้อยยี่สิบแล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วก็เล็งเลยนะ เพื่อคนดูโดยเฉพาะ หรือเปล่าวะ เทพมันก็นะมารก็ดี อุ้ยบิวนะครับบิวเลยนะ เคยเล่นในพวกหออินฟินิตี้แล้วเจอด่านสูงๆครับผม โกงนะครับบิวเลยเล่นมาเฮ้ยอย่ากดนะ <laughs> เหรียญพอนะอย่าไปกดเชียวนะก็ถือว่าเห็นไหมคุณผู้ชมคุ้มนะครับคิดว่าเสียห้าสิบเพชร ถ้าอ่าลองคิดตามนะอีกสิบสองชั่วโมงเรารอจนครบแล้วเรามาอ่าเรามากดสุ่ม ก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าเราจะได้ตัว อ่าห้าดาวแท้เนาะของ มาเนี่ยบิวแน่นอนมันไม่มีอะไรการันตีแต่แค่ห้าสิบเพชรยอมเสียเดี๋ยวก็ได้คืนร้อยยี่สิบเพชรอยู่แล้วไงในอีกสองชั่วโมงเท่ากันก็ไม่เป็นไรก็ชิวๆแล้วก็ตัวนี้ทำไม่ทันไปวันหนึ่งตกไป quest สอง quest มั้งไอ้นี่ก็ไม่ทันไปวันหนึ่ง ไอ้ quest ที่มันให้ทำตัวละครขึ้นหกดาวสองตัวของเมื่อวานไม่ทัน คือไม่รู้ว่ามันตื้อแล้วคุณผู้ชมไม่ไม่รู้จะทำตัวอะไรขึ้นแล้วมันเสียดายทำ คิงอาเธอร์ขึ้นก็ อะไรอยู่นะตัว อ่าตัวตัวปุ๋ยท่าแสงที่เอาไว้ให้ให้ อาเธอร์หรือเซเบอร์ขึ้นเป็นนี่ดีกว่า ดาวแดงดีกว่า ตัวละครมันดีนะถ้าเกิดเราใส่เป็นพวก อ่าโต้เอ้ไม่ใช่ใส่เป็นพวก skill ตาหรือเลือดอะมีป่ะน่าจะมีมั้งถ้าจะไม่ผิดนะก็ช่างมันแล้วกันโดโจจะได้ตีเนี่ยวันนี้มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรจริงคุณผู้ชมขออภัยแล้วกัน เอ่อจะมีก็ศึก ศึกชิงเฮียวอะไรนะ โฮเคียวคุ ก็ลงทะเบียนนะวันศุกร์ต้องรีบลงก่อนนะครับคุณผู้ชมก่อนที่มันจะ สองชั่วโมงเอาง่ายๆว่าก่อนเที่ยงคืนวันเนี้ย ของวันศุกร์ที่กำลังจะกลายเป็นวันเสาร์นะต้องรีบลงทะเบียนก่อนนะเพื่อที่จะอะไร ของรางวัลของโฮเคียวคุมากมายที่ หลักๆก็พวกอาวุธ สองดาวแดงก็ดีหมดเลยนะครับหรือจะเป็นเศษตามาแลก พวกไอ้พรสวรรค์เนาะอ่าก็ดีแพ็ค แพ็คโลกโซลเนี่ยก็อย่าหาทำแล้วกันนะมันถามว่าดีไหมมันก็ สำหรับคนที่ไม่รู้จะสุ่มไม่รู้จะแลกอะไรอ่ะแล้วอยากได้เกลืออ่า แพ็คโลกโซเลยฮะแต่สำหรับผมก็จริงๆตัวโฮคิวคุอ่ะมันต้องรอตัวละครขึ้นเป็นสิบเอ็ดดาวสิบสองดาวเลยความสามารถคือพวกนี้จะรู้ว่ามันเอามาทำอะไรได้อันนี้พูดตามตรงนะเพราะว่าไม่มี แค่สิบเอ็ดดาวสักตัวยังไม่มีนะหนึ่งดาวแดงกับอีกหนึ่งขั้นในข้างในอ่ะผมก็แลกกับเศษ skin ทุกสัปดาห์ตอนนี้ก็มียี่สิบแล้วนะคุณผู้ชมเก็บสะสมอีกสัก อ่า ตีตั้งว่าห้าเดือนแล้วกันเพราะว่าเดือนหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณยี่สิบอ่ะอีกห้าเดือนอ่ะ สี่ถึงห้าเดือนก็ได้ skin ตัวละครแน่นอนตัวนึงโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักกระบาทเดียว อ่าแล้วก็อนาคตเดี๋ยวก็ต้องมีสกง skin อะไรเข้าในแพ็คร้านค้าเนี่ยมากขึ้นแน่นอนพูดถึงว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นวิเวทเองก็ดีแต่ว่า เลมก็พอมีคนใช้อยู่นะแต่ก็ไม่มากเท่ากับตอนเล่นเล่นแรกๆหรือเกมเข้ามาใหม่ๆนะถึงแม้ว่าตัวนางจะ ล้าง buff ให้กับทีมได้ตั้งสาม ตำแหน่งเลยนะสามตัวละครนะ ไม่ได้ล้างอยู่นะ อิจิโกะก็พอเจออยู่บ้างนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นอิจิโกะอยู่นะเพราะว่า skin ก็สวยนะครับแล้วก็ได้ status บวกแน่นอนถาวรของตัวละครทุกตัวที่ใส่ skin ไม่ว่าจะเป็นแดงเข้มอาซึนะ คิวกาเมสอ่าเซเบอร์มาโดกะใช่ไหมมาโดกะเนาะ เออใช่ แล้วก็ฮาเดส ซึ่งโอ้สำหรับคนที่ใส่ skin ของพี่ฮาเดสสุดหล่อเรานี้ได้ก็ต้องมีตัวละครเนาะ คือถ้าไม่มีอย่าแลกเลยแล้วกันก็เป็นไปได้อย่าหาทำนะแลกไอ้พวกแบบเจ็ดวันเจ็ดวันเช่าคือ คุณรีบร้อนที่จะต้องเอาเอา status ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี Attack Def มาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องแลกก็ได้รอรอไปก่อนแล้วกันเอาแต่ถ้าเทพประมาณมันก็ใช้ตั้งร้อยห้าสิบอะ ระยะเวลาในการเก็บก็จะนานกว่าตีสักประมาณเจ็ดถึงเกือบแปดเดือนแล้วกันนะถ้าเป็นเทพประมาณ skin มีอะไรอีกไหมเนี่ย ชุมนุมบูโดกัน ขอขออภัยแบบรอบนึงครับคุณผู้ชมผมไม่ไม่มีคอนเทนต์แล้วตอนนี้เกมเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรตีมัน ตีถ้าจะมีจริงๆก็ต้องตีพวกคัดเลือกบูโดกันกับอ่าศึกแรงสูงส่งนะนั่นก็ตีพวกนี้เลยแล้วกันไม่รู้จะอะไรละ เงย ทำไมมันน้อยจังแวะ อืมพลังเท่าไหร่นะ ล้าน สองล้านถ้าเราไปกับเขา ไม่รู้เข้าไปวัน แล้วมันก็ต้องมารอให้ครบอีกอ่ะเออขออภัยแล้วกันสำหรับตัว เอ่อศึกคัดบูโดกันมันไม่ได้มันต้องมีทีมครบๆไปก่อนจะได้ลองเล่นตัวหมดนี้ได้ ก็คือ ตีด้วยกันทั้งหมดสามทีมมาแหละชนะสองในสาม หรือชนะ สามไปเลยก็ก็ได้มั้งถ้าจะไม่ผิดนะแต่ของรางวัลในหมวดนี้ก็ดีนะคุณผู้ชมถึงตามดี โอ้ย reset ทุกครั้งเลยเหรอครั้งก่อนก็เพิ่งเคลียร์มานะ quest พวกนี้ก็ได้ก็ถ้าเกิดเราเล่นศึกบูรการกับทีมแต่ละทีมก็ได้ quest ไอ้พวกนี้รายอาทิตย์เลยนะทีมตีห้ายี่ห้าครั้งก็ได้มีเว้ยเม็ดนึงต่ออาทิตย์เลยนะมันน่าจะรีทุกอาทิตย์แหละถ้าจะไม่ผิดนะเพราะว่าของครั้งก่อนผมก็เพิ่งได้ไปได้ไปประมาณนี้แหละตียี่สิบครั้งนะยี่สิบห้ามันไม่ถึง แล้วก็แน่นอนร้านค้าของตัวนี้ก็หลักๆเลยนะที่แบบมองว่าจำเป็นแล้วก็ดีดีนะก็คือ เอ่อกำเทพกับเสตาแล้วกันส่วนไอ้พวกตัวละครนี้มันหาสุ่มได้ไอ้มันหาสุ่มก็ได้หรือจะไปแลกจากโหมด อ่าคอนเทนต์ฟังก์ชันอื่นๆก็ได้นะครับอ่า ส่วนกำเทพถามว่าดียังไงก็นี่นะครับ ทำให้ตัวละคร กลับถอย อ่ากลับแทนที่ฮีโร่สิบดาวหรือสามดาว ก็ เอาง่ายๆว่าลดขั้นดาวอ่ะคืนของที่มันจะเป็นในการลดขั้นดาวเนาะสำหรับตัวนี้เนาะ เอ่อ กำยังอยู่ปะยังอยู่ ตัวนี้ปะวะตัวมันต้องใช้ตัวอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันลดขั้นอ่ะก็อ่านเอาแล้วกันนะครับเอาตามเนี้ย มาแปลงฮีโร่สิบดาวสิบดาวสิบสองดาวสิบสามดาว เป็นฮีโร่อื่นได้ ฮะแปลงฮีโร่เลยงั้นเหรอ แปลงฮีโร่เลยงั้นน่ะเหรอ มันมีโอกาสได้เทียบกับมาด้วยคุณผู้ชมเฮ้ย คือถ้าตัวเหลือๆแบบว่าทำตัวละครเหลือจริงๆนะเอาไปแปลงเล่นเนี่ยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเคยอ่านไอ้ฟังก์ชันนี้แต่ไม่เคยอ่านแบบเจาะลึกขนาดนี้ และการเปลี่ยนแปลงต้องใช้ร่างเดิมและฮีโร่เดียวกันอีกหลายตัว เราใช้ห้าตัวสิบดาวใช้เจ็ดตัวโอ้โห What the <laughs> What the ก็ตามนี้นะครับ ถ้าจะทำขึ้นสิบดาวก็ต้องใช้ห้าตัวสิบดาวคุณต้องไปหาตัวละครนั้นซ้ำเพิ่มอีกตั้งสองตัว โอ้ my god สิบสามดาวใช้สิบเอ็ดตัว เหลือจะเชื่อดีนะผมตุนไซตามะไว้มาก เนี่ย ก็ได้ขึ้นเป็นอะไรอ่าสิบเอ็ดดาวก็มีสองตัวละครพอดีนะครับ ขึ้นเป็นสิบเอ็ดดาวได้แน่นอนผมตุนไว้ อ่าอย่างอาซึนะก็ตุนไว้อาซึนะมีหกตัว แดงเข้มก็มีซ้ำอยู่ตัวหนึ่งก็จะทำขึ้น สิบเอ็ดดาวก็ต้องหาแดงเข้มขึ้นอีกตัวตามนั้นนะครับตีเลยนะกันนะขออภัยจริงๆวันคอนเทนต์วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย เออ ทารบเย้ป้องกันแพ้ตลอดแหละตัวไม่เคยกันใครก็ได้หรอก ทีมดีเลย อืม จับคู่ แล้วผมก็กดติ๊กตัวฟังก์ชันนี้ได้ไปนะข้ามจัดทับทีมก่อนลบอ่ะก็คือไม่จงไม่จัดแล้วตีเลยเรียวๆเลยแล้วกันคุณผู้ชม นะ ไม่สิขออภัยนะตัวตัวแฉะมันบัง เฮ้ย มันไม่ ใบเบิ้ลวะ อ่าแล้วก็ขออภัยจริงๆนะอ่าสำหรับคนที่คอมเมนต์มาสำหรับภาพมีชัดอ่ะอันนี้ผม ผมพยายามแก้มาจริงๆนะครับสองคลิปนะจริงๆผมมีคลิปหนึ่งที่จริงๆจะต้องลงหลังจากไอ้วัน วันที่ส่งคลิปตัวนั้นไปแล้วคุณบอกว่าภาพไม่ชัดผมขอไปขอไปนะตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ผมก็เลยลองเอาข้างๆออกก่อนอันนี้เน้นที่โฟกัสตัวภาพ อ่าบันทึกวิดีโอเกมหลักนะซึ่งผมมองในตัวโปรแกรมอ่านผมก็มองว่า อาจจะไม่ชัดอยู่มั่งนะแต่ก็ น่าจะพอชัดกว่าของเก่าอยู่พอสมควรอยู่นะ มั้ง มั้งว่าผมก็พยายามขยายขยายหน้าจอตัวอ่านนะ ก็ผู้ชมก็แชร์กันสักหน่อยนะครับเนื่องจากว่า มัน ใช้ตัวโปรแกรมแชร์หน้าจอนอกจากมือถือเข้าคอมผมไม่ได้บันทึกอัดหน้าจอจากในมือถือเป๊ะๆนะอ่าเข้าใจตรงกันนะครับถ้าผมเชื่อว่าถ้าอัด บันทึกวิดีโอหน้าจอจากมือถือน่าจะเป็นภาพที่อาจจะดีกว่านี้ก็ได้ดีกว่าของผมนะที่ชัดอาจจะชัดแล้วก็เป็นแนวตั้งสวยกว่าแต่เนื่องจากผมก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่เล่นเกมแนวนอนและทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกมแนวนอนซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่านารูโตะชิโนบิคอลเลคชั่นไลกันดั้มวอร์แล้วก็ อ่าอะไรวะ ซัมเมอร์วอร์นะครับ แต่สำหรับบางเกมมันก็อาจจะไม่ได้เล่นและก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยนะเกี่ยวกับพวกเกมแนวนอนหลักๆเลยนะที่หลักๆเลยก็จะมีนารูโตะชิโนบิคอลเลคชั่นเนื่องจากตัวเกมมันนั้นค่อนข้างที่จะ มันยังไม่ได้ปิดเซิร์ฟนะตอนนี้นะปัจจุบันนะครับสำหรับคนที่ เคยดูผมตั้งแต่เกมนารูโตะชิโนบิคอลเลคชั่นนะมันไม่ได้ปิดเซิร์ฟแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรพัฒนาแล้วอะมีแต่คงที่ แล้วก็ดิ่งลง ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษและไม่ได้มีอะไรพัฒนาเพิ่มขึ้น มีแต่เอาของเก่าๆมาเลหลังขายแจกเพชรแจกนู่นแจกนี่แจกนั่นเยอะแล้วก็นับ วันถอยหลังห้าสิบสี่สิบกว่าวันก็อะไรไม่รู้ครั้งก่อนก็ว่ามันจะปิดเซิร์ฟมันก็ยังไม่ปิดอันนี้อาจจะนับถอยหลังปิดเซิร์ฟจริงๆก็ได้นะอันนี้เขาพูดนอกเรื่องนะครับสำหรับเกมนารูโตะชิโนบิคอลเลคชั่นเผื่อเผื่อมีคุณผู้ชมบางท่านที่รู้ตั้งแต่อ่าผมทำคลิปเกมมือถือแรกๆนะทำนารูโตะชิโนบิคอลเลคชั่นเกมแรกๆนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับเสียใจนะว่าเกมมันไม่พัฒนาอีกแล้วอะคง ต้นทุนต้นอ่าต้นทุนของเกมคงจะเยอะนะครับเพราะว่าเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้นะครับสามารถหาดาวน์โหลดจากตัว คิว โอ โอ App หรือว่า Play Store ของญี่ปุ่นเท่านั้นนะซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านที่อาจจะอยากเล่นตามที่คลิปเก่าๆผมถ้าเกิดว่าไปย้อนดูนะครับ มันไม่สามารถหาดาวน์โหลดได้จาก คิว โอ โอ App เลยนะครับเหมือนว่าตัว Play Store ของ ญี่ปุ่นหรือว่า คิว โอ โอ App อะเอาตัวเกมนี้ออกแล้วหรือเปล่าสำหรับคนที่ยังมีอยู่ก็เหมือนจะเหมือนกับว่ายังเล่นได้อยู่ไงแต่สำหรับคนที่จะพิมพ์ค้นหาเหมือนว่า ไม่สามารถติดตั้งได้แล้วมั้งเพราะว่าผมเคยพิมพ์ค้นหาอยู่รอบนึงนะ อันนี้พูดถึงนอกเรื่องนะแล้วก็ อ่าอีกเกมหนึ่งนะที่แบบถ้าช่วงนี้ไม่เห็นลงเลยตั้งแต่ตอน คลิปล่าสุดคือคิวราคิวนะครับก็คือเกม Grand Summoner อย่างที่อ่า คุณผู้ชมหลายๆท่านที่ถ้าเกิดเล่นเกม Grand Summoner มาด้วยก็จะรู้ดีเช่นกันนะครับสำหรับช่วงที่ผ่านมาว่า อ่าตัวเกมยกเลิกการล็อกอินด้วย Facebook แล้วผมก็เล่นล็อกอินด้วย Facebook มาปีกว่าๆแล้วมันยกเลิก แล้วผมก็ เสียทุกอย่างไปเริ่มเล่นใหม่หมด และตัวละคร Limited Crossover เก่าๆที่ผมมีก็ นะแล้ว เราจะหายังไงต่อ ตามนั้นนะครับผมขอไปจริงๆนะสำหรับเกมนาโตะชิวิคอลเลคชั่นมันเป็นเหตุการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือตัวเกมมันไม่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นและอาจจะ มุ่งสู่การที่ปิดตัวในอีก สี่สิบถึงห้าสิบ กว่าวันที่มันนับอ่าเขาดาวถอยหลังนะจะเป็นตัวกิจกรรมที่เกี่ยวกับธีมเศร้าๆอ่ะรู้สึกว่า มันดูแล้วมันผมไม่ได้แปลตัวอีเวนต์กิจกรรมนะของนาโตะชิริแต่ดูทรงแล้วน่าจะไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ส่วน Grand Summoner แน่นอนนะครับผม อาพูดกันตรงๆนะผมก็ติดตาม Official Page ของเกม Grand Grand Summoner นะแต่ว่า บางโพสต์ผมอาจจะตกหล่นไปหรืออาจจะไม่ได้แปลบางโพสต์หรือเปล่าเพราะผมติดตามของอ่า Official ของเกมอ่าของตัวที่เป็นฝรั่งเนาะคือคือจริงๆ Official เกม Grand Summoner น่าจะไม่มีของไทยนะไม่มีของไทยแน่นอน อ่าแล้วของฝรั่งอ่าของภาษาอังกฤษมันไม่ ผมไม่ได้แปลทุกโพสต์ไงผมก็ไม่รู้จริงๆนะว่าไอ้เรื่องล็อกอินเฟซอ่ะมันเอาออก แล้วพอนี้มันเอาออกผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ประสบปัญหาเดียวกันก็คือสมมติคุณเล่นมาตอน crossover หรือหรือคุณไม่ได้เล่น crossover แต่คุณเล่นปกติแต่ตัวละครคุณฟูฟูหรือเคยเล่นดีๆอาจเคยเล่นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วมีตัวละครสะสมอยู่ระดับหนึ่งมีเพชรอะไรอย่างเงี้ย คือ อยู่ๆก็ต้องมาเริ่มใหม่อีก มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะเริ่มเล่นใหม่เกม อ่าอย่างนั้นที่ที่เราเล่นมาสักระยะ สำหรับผมนะเล่นมาเกือบปีครึ่ง แล้ว แล้วทุกอย่างที่ผมสั่งสมมาทั้งอ่า equip ต่างๆที่มีทั้ง limited ไม่ limited crossover ต่างๆนานา แล้วก็ตัวละครนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย หายหมด อ่าตามนั้นนะครับสองเกมที่ผมอาจจะไม่อาจจะ ไม่ทำไม่กลับไปทำแล้วแน่นอนนะครับสำหรับสองเกมที่กล่าวมาข้างต้น สำหรับวันนี้ก็ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับมันมันไม่รู้คอนเทนต์มันมันมันเกมนี้ มันก็น่าจะต้องตีอย่างนี้เรียวๆเลยเพราะผมไม่รู้แล้วคอนเทนต์อื่นๆมันมีอะไรให้ทำไหม นอกจากตีพวก ศึกแรงอะไรอย่างนี้เนาะพวก พี วี พี แบบเรียวๆเนี่ยนะไม่เชื่อฟุกชนะมาสองตานะครับใช้คำว่าฟุกเลยนะปกติไม่ค่อยชนะไอ้เนี่ย อืม เอส ดี มาโดกะ ก็ตามนี้นะครับก็ยังพอเจออ่าคนใช้ พอสมควรอยู่นะสำหรับมาโดกะ ส่วนถ้าเป็นไม่ได้ก็จะให้พูดกันตรงๆตอนแรกอ่ะ ผมค่อนข้างในจะเทในสำหรับเอ่อคนที่เคยดูตัวคลิปเก่าไอ้ห้าทางตัวเขาที่ผมชอบผมค่อนข้างที่จะเทมาทางมาโดกะเพราะเนื่องจากว่าผมมองว่าตัวมาโดกะมันหาได้จากตัวสนองคนสมบัติไง เนี่ย ชิบชิบ แต่ว่าในเนี้ยมัน ไม่มีเบลไงคุณผู้ชมเข้าใจตรงกันนะในเนี้ย คือมาโดกะเนี่ยตามนี้นะครับสำหรับเทพมีนะแต่เบลอ่ะไม่มีผมก็เลยมองว่า อ่ามาโดกะน่าจะหาง่ายกว่าเบลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะไอ้เรื่องหาง่ายไม่ง่ายมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนที่สุขอีกต่างหากเหมือนกันนะครับผมก็เลยเออจริงๆอ่ะตัวละครเบลด้วยความสามารถโดยรวมอาจจะดี กว่ามาโดกะก็ได้นะครับสำหรับ ถ้าอ่านตัวความสามารถจริงๆนะแต่ผมแต่สำหรับที่ผมให้ด้วยด้วยเหตุผลตอนนั้นเลยก็คือผมมองว่าถ้าตัวละครผมหยิบยกขึ้นมาถ้าไม่นับแค่ไอ้พวก มาโดกะที่ที่ต้องเป็นเทพกับตัวอื่นที่เป็นมาเงี้ยมันหายากผมก็เลยไม่อยากหยิบยกตัวละครพวกนั้นมาถ้าให้พูดกันตามตรงจริงๆเลยอ่ะ โอ้แพ้ไม่เป็นไรตัวละครที่เก่งๆกันเนี่ยผมเชื่อว่าซะส่วนใหญ่ไปมันไปอยู่กับเทพกับมาซะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างอ่า เดียวกันเนาะหรือว่าชื่ออะไรผมจำไม่ได้ในอนิเมะนะ ผมก็ตามเนี้ยชื่อเดียวกันเลยนะชื่อตามชื่ออนิเมะเลย <laughs> อ่าเนี่ยเดียวกันก็ดีไอ ชื่ออะไรวะมัน อืม มันมีบอกว่าเนี่ย มิโคโตะอืม สำหรับมิโคโตะมาโดกะเบลเนี่ยพวกเนี้ยสมผมก็มองว่าจริงๆมันก็ดีแต่ถ้าถ้าถ้าคุณมีทำถึงขั้นสีดาวม่วงหรือหนึ่งดาวแดงได้อะหรือเป็นไปได้หนึ่งดาวแดงได้คือดีมากเลยนะสิบดาวกิลกาเมสก็ดีนะครับโอ้ แรงเวอร์เวอร์ถ้าเกิดไปตีในพวก L ฟังก์ชัน อ่าพวกตีกับคนอะตีกับคนแล้วเขามีตัวละครที่แบบ แดงขึ้นนะและเกียร์แบบฟูๆหน่อยแล้วไม่รวมโฮกุ โฮกุที่สามารถใส่ได้อีกนะอิสทานเนี่ยผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะถ้าไม่ตีตัวหมด ไอ้ ไอ้เนี่ยถ้าไม่ได้ตีตัวเนี้ยคือไม่เจอหรอกอิทา <laughs> มันมีมันมีคนมีแต่ผมเชื่อว่ามีไม่มาก แล้วก็ทอกระดอกที่เพิ่งเข้ามานะ มันก็ นะ ก็จะถามว่าถ้าคุณเติมครบ เติมครบสี่สิบครั้งสัก ห้าทีนะก็คือสองร้อยครั้งอ่ะคุณถึงจะได้ตัวละคร ทอถึงห้าตัวห้าตัวนี้มันยังไม่พอทำขึ้นหนึ่งแดงเลยนี่หว่ามันได้แค่สีม่วงเอง หรือเรียกง่ายว่าเก้าดาวม่วง ก็เนี่ยก็ให้พูดตามตรงก็คือตัวแล้วตั้งแต่เนี่ยมันอ่ามิโคโตะขึ้นมาสำหรับเทพอะ ดีหมด อืมดีหมดส่วนคุโรมิจริงๆมันก็ดีแต่ว่า อาจจะเป็นบางอาจจะอยู่แค่บางตาบางตากับตีกับคนอื่นนะเนื่องจากตัวคุโรมิมี skill ความสามารถที่ตามนี้นะครับสามารถลบ buff ได้ทั้งหมดของเป้าหมายนะ แล้ว ประเด็นก็คือมันเป็น skill หมู่ก็คือลบ buff อ่าหลักๆเลยคุโรมิก็ดีประมาณนี้ สำหรับมารก็ พูดตั้งแต่ตรงไหนเนี่ยมารมันดีในหลายๆมุม อ่าอัศวินมรณะก็ติดสถานะคำสาปหมู่ได้แล้วก็มี stun หมู่ด้วยเนี่ยแล้วก็หลักๆก็คือ เน้นที่คำสาปหมู่พอคำสาปหมู่ปุ๊บก็ stun ได้ไงถ้าจำไม่ผิดนะ skill ใช่ไหมวะ นั่นนั่นแหละน่าจะใช่ มีโอกาส ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พ่วงสถานะคำสาปให้เป้าหมายและมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดมึนงงสองรอบ และเป็น skill หมู่ เนี่ยก็ดีนะครับ คือมี เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวละครที่ถึกทนแล้วก็มี ซี ซี หมู่นะ อ่าเมลิโอดัส ก็มีคำสาปหมู่แล้วก็ stun หมู่ได้เหมือนคล้ายๆกับเอ่อ อัศวินมรณะเลยผมมองว่าถ้าเกิดมีมารมาคู่กันต่อตัวเนี้ย แจ๋วส่วนมารไฟก็พอได้นะครับสำหรับ sup แต่จริงๆก็ไปใช้ sup อ่าตัวละครสามธาตุหลัก นักสู้วิทเวทน่าจะ พอได้อยู่อะพอได้ว่ามารไฟเพราะตัวละครมารไฟถ้าไม่ได้โชคดีอย่างผมที่สุ่มมณีเวทแล้วก็สนุกสมบัติขั้นสูงได้มา สามตัวนะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งไง ฮาเดสไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมต่อให้ไม่ใช่แกนกลางก็ดีนะมันก็แรงในระดับหนึ่งเลยมีแผดเผาแล้วก็ อ่อนแออ่อนแอไม่เคยอ่าน อ่อนแอขยับไม่ได้หาค่าเป้าหมายสำเร็จอ๋อขยับไม่ได้เออก็ดีเนี่ย ส่วนบิลก็มี stun แล้วก็อะไรเนี่ย ก็เล็งไปที่ตัว stun น่ะเหรอก็ดีนะครับ ก็แรงอ่ะไม่รู้จะพูดไงดีโอ้ยโงกุลนี่ก็ถ้าเกิดแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็คือ ถ้าคุณเล่นทีม ทีมทัพที่เป็นไอ้ทัพแบบนี้นะซวยผมบอกให้ ถ้าเป็นพวกทัพแบบว่าแถวกลางลึกอ่ะ อ่ายังไงดีว่าแถวกลาง หน้ากลางหลังอะแถวลึกสองประเภทเนี้ยแล้วไปเจอ อ่าตัวโงกุลที่อยู่แถวกลางเหมือนกันนะตีทะลุสามตัวคือเฮ้ย แล้วถ้าไอ้โงกุลมันติดกี้ขึ้นมานะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงแรงจัง ที่เหลือก็ เออ มันก็ดีหมดนะผมเชื่อว่าคนที่เล่นอันดับ top สูงๆของเซิร์ฟอะไม่ต้องเขาเขาคงแบบว่ามึงไม่ต้องอธิบายหรอกเฮ้ยมึงจะอธิบายทำไมเกสอืมมันเก่งอยู่แล้วอะไม่รู้จะต้องอธิบายอะไรยกเว้นเยี่ยงฉีเนี่ย อืมไม่เคยเห็นคนใช้เลยอะมันไม่มีในมันมีเวทหรือเปล่า อ่าไอตัวแรกมันมีเวทมีแต่ว่า โอเคตามเนี้ยแกนกลางตัวเยี่ยงฉี ก็ต้องรอตัว อัญเชิญมิติ อ่าใช่ไหม ต้องรอตัวอัญเชิญมิติอันเนี้ยเข้ามานะครับเหมือนกับกับ อ่ามิลูมุนะรอเหมือนกันตัวละครที่มันยังไม่เข้าตอนนี้ถ้าถามว่าเออหายังไงครับเช่นเดิมกับคลิปเก่าเลยนะครับตัวไหนที่มันยังไม่เข้า นอกจากคุณจะแลกด้วยตัว อ่าเหรียญแลกฮีโร่ได้อะพวก ยางามิเยี่ยวอ่าอะไรนะ เยี่ยฉีแล้วก็เฮ้ยกูลองหนไม่มีนี่หว่าลิมุรุแลกไม่ได้นะคุณผู้ชม ก็ต้องเสียตังค์เติมกันไปเท่านั้นก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมขออภัยนะถ้าเกิดภาพ อ่าไม่ชัดมากทั้งหลายทั้งแหล่ก่อนก่อนหน้านี้ทั้งหมดทั้งมวลแต่คลิปนี้ผมก็พยายามดูและเพ่งจุดสายตาผมแล้วนะว่า มันก็ อาจจะอาจจะไม่ได้ชัด เท่าไหร่แบบไม่ได้ชัดเปรียบแต่ก็ ไม่ได้เบลอเหมือนอันเก่าอ่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ที่ชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับขอบคุณครับ
You lie, but I don't let it define you.